ค้น ลูกค้าชอบไอเดียนี้มากเลยล่ะค่ะ
ไปขึ้นไปก่อน
ทำไมอ่ะพี่ นี่ผมผิดตรงไหนอ่ะ ผมเป็นตัวหลักด้วยซ้ำอ่ะ โปรดิวเซอร์อยู่ไหน ไปตามเข้ามา
สงสัยเขาชอบแสดงแบบแข็งๆมั้ง
อารมณ์โกรธ feel แบบผมเคยฆ่าคุณ คุณมองมานะ โอเค โอเคครับ ดี ดี สวยมาก สวยมาก โอเค สวยครับ
ใช่ ผมเคยตายเพราะคนที่รักมาแล้วครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ ถ้าจะต้องมีคนตายอีกครั้ง นั้นต้องไม่ใช่ผม
ดี โอเค สวยมาก โอเค